พวกเราสาขาวิชาอาหารสี่ปี คณะคหกรรมศาสตร์ ขอเชิญทุกท่าน เข้าสู่การแสดงรายการชิงช้าสวรรค์ ของโรงเรียนโยธินบูรณะ ในบทเพลง หัวใจทศกัณฐ์ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมได้ณ บัดนี้
แผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์ ได้อุบัติภาพจิตรกรรม รามเกียรติ์ บนพระระเบียงณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มรดกของแผ่นดินไทย ถูกจารึกไว้ใน ระเบียงคด
รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้แต่น่า เสียดาย ใจ ทศกัณฐ์